ช้าๆได้พลาเล่มงามพี่น้อง คุณประกอบการช่าง สองพันยี่สิบสี่ จัดนิ่มๆกันเลยทั้งคัน โอ้ แกขับนิ่มๆเลย เออ จัดนิ่มเหลือเกินครับ สิบสองยี่สิบสาม เจบัต สิบเอ็ดลูกครับโรลเลอร์ ทำบนอีกสอง พุ่งสองตันครึ่ง ปากกว้างสามเมตรหกฟุตสี่ ไร่ละหกร้อยครับ คนขับนี่เชือดนิ่มๆเลย ไม่รีบไม่ร้อนครับ เดินสายกลาง คุณประกอบกันทั้งสองพันยี่สิบสี่ หม้อน้ำหล่อเย็นนี่อลูมิเนียมต้อง แพ็คเลยครับนะ โบเดียวครับ รีดมาได้สองร้อยเจ็ดสิบตัว ส่วนคนขับว่าผู้ช่วยไม่แน่ใจครับ เออ หนูอะไรตัวใหญ่แท้นี่ เอาสบอเอาสบอดิพี่น้องเอ้ย อ่ะ ปั๊มเหลืองอารามครับ มอเตอร์ไดกินเครื่องยนต์ฮีโน่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่ะ เอฟซีขอสติ๊กเกอร์ครับ แพ็คแปดสิบครับ นี่แกเดินนิ่มๆเลย คนขับมีอายุอ้าวผู้ช่วยไปไหนเนี่ย คนขับไม่ต่ำกว่าห้าสิบแล้วนะ สองปียังเฟี้ยวๆอยู่ เปรี้ยครับ ข้าวงามข้าวงามไร่ละหกร้อย สิบไร่หกพัน ยี่สิบไร่หมื่นสอง น่าจะสามสิบไร่ได้อยู่ครับนะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ